สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกับใบงานนะคะ ชื่อว่าใบงานเสริมความพร้อมทางการเรียนหน่วยโรงเรียนน่าอยู่นะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเขียนเลขที่นะคะ เลขที่ของตัวเองนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เขียนชื่อนะคะ เด็กๆหยิบป้ายชื่อขึ้นมาเลยนะคะ เขียนเริ่มจากดอเด็กก่อนเลยนะคะ เขียนดอเด็กทับไปเลยค่ะ จุด ถ้าผู้ชายก็ชอช้าง ถ้านักเรียนหญิงก็ยอหญิงนะคะ จุด เด็กชาย ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็เด็กหญิง จุด แล้วตามด้วยชื่อเลยนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เมื่อเขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาดูด้านบนของใบงานของเรากันก่อนนะคะ ด้านบนนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ข้อ คำสั่งก็คือให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพ และระบายสีภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่1นะคะ เด็กๆมาดูข้อที่1กันก่อน ข้อที่1 ข้อที่1นะคะ สิ่งใดอยู่ในมุมนักอ่าน คำตอบมีไม้บล็อกกับหนังสือ ตอบข้อไหนคะ หนังสือนั่นเองนะคะ อยู่ในมุมนักอ่าน ข้อ 2 สิ่งใดอยู่ในมุมศิลปะ สิ่งใดอยู่ในมุมศิลปะคะเด็กๆ มีอุปกรณ์ศิลปะและของเล่น เด็กๆคิดว่าสิ่งใดอยู่ในมุมศิลปะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ อะไรคะ อุปกรณ์ศิลปะนั่นเองนะคะ มีพู่กันมีสีต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูข้อ 3 เด็กๆควรทำอย่างไรในมุมของเล่น เด็กๆควรทำอย่างไรในมุมของเล่นคะ ข้อแรก เก็บของเล่นเมื่อเลิกเล่นแล้ว และก็ไม่เก็บของเล่นเมื่อเลิกเล่น เด็กๆตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ คำตอบก็คือ เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บของเล่นเข้าที่เมื่อเลิกเล่นแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆวงกลมครบทุกข้อแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เป็นคำตอบนะคะ ภาพที่เราวงกลมนั่นเองนะคะ ระบายทุกข้อเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีครบทุกข้อแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาดูด้านล่างของใบงาน ด้านล่างของใบงานนะคะ คุณครูจะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพบุคคลที่อยู่ในโรงเรียนให้สวยงาม ใครบ้างคะอยู่ในโรงเรียน เด็กๆลองดูก่อนนะ มีใครอยู่ในภาพบ้าง มีนักเรียน คุณหมอ คุณตำรวจ คุณครู แม่ค้า คุณภารโรงและแม่ครัว เด็กๆคิดว่าใครอยู่ในโรงเรียนบ้างคะ ภาพแรกนะคะก็คือนักเรียนนั่นเองนะคะ เด็กๆระบายสีนักเรียนได้เลยนะคะ นักเรียนก็จะใส่กางเกงกระโปรงสีกรมนะคะ หรือสีน้ำเงินนะคะ ใส่รองเท้าสีดำ ใส่ระบายกระเป๋าด้วยสีดำนะคะ ภาพต่อไปใครกันคะอยู่ในโรงเรียน ใครคะ ต่อไปก็คือ คุณลุงภารโรงนั่นเองนะคะ คุณลุงภารโรงก็จะคอยช่วยทำความสะอาด ภายในโรงเรียนนะคะ คนต่อไปใครคะที่อยู่ในโรงเรียน คุณครูนั่นเองนะคะ คุณครูมีหน้าที่คอยสอนหนังสือเด็กๆนะคะ สอนให้เด็กๆเป็นเด็กดีนะคะ เด็กๆระบายคุณครูนะคะ คนสุดท้ายนะคะ ใครคะที่อยู่ในโรงเรียน แม่ครัวนั่นเองนะคะ แม่ครัวเป็นคนคอยช่วยทำอาหารให้เด็กๆทานเวลากลางวันนะคะ เด็กๆระบายสีแม่ครัวให้สวยด้วยนะคะ เด็กๆระบายสีสวยงามครบทุกอย่างแล้วนะคะ เรียบร้อยเหมือนของคุณครูแล้ว เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ รบกวนให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายภาพนะคะ ตอนเด็กๆทำใบงานนะคะ และก็ถ่ายรูปใบงานที่เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ